สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพบกับ Forex at Home เหมือนเดิมนะครับในรอบหนึ่งสัปดาห์ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าว Non-Farm Payroll ที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็ไม่ได้ทำให้ ตลาดมีแรงกระเพื่อมมากมายเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่า ตัวเลขไม่ได้ผิดคาดไปจากที่นักลงทุนก็ประมาณการไว้นะครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเลข Non-Farm มันต้องออกมาไม่ดีแน่ๆนะครับดังนั้น ตัวเลขที่ออกมาก็ไม่ได้ผิดไปจากเดิมก็เลยทำให้ อารมณ์การขานรับของตลาดมีไม่มากนะครับ ทีนี้ในช่วงเวลานี้ทองคำมันรออะไรอยู่นะครับเพราะเราจะเห็นว่าราคาทองคำมันขยับ เป็นไซด์เวย์แคบลงแคบลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ตอนนี้ทองคำเขารอ อะไรอยู่กันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Fundamental เหมือนเดิมนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเริ่มเห็น Twitter ออกมาในทำนองว่า ทางอเมริกาจะใช้มาตรการภาษีในการตอบโต้และกดดันจีนเพื่อให้ สาวให้ถึงต้นตอของการระบาดรวมถึงอาจจะเรียกร้องถึงความรับผิดชอบกับทางจีนด้วยนะครับแต่ว่า ในตัว Twitter จริงๆของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ผมเห็นเนี่ยก็ จะมีแกพูดไว้แค่ว่ามาตรการภาษีจะเป็น มาตรการสุดท้ายที่แกจะใช้นะครับ แต่ว่าแกก็ยังไม่ได้บอกว่าแกจะใช้นะครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไป เรื่องของ trade war ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ปัญหามันจะเกิดขึ้นจริงๆก็แต่เมื่อทาง ทางทรัมป์เขาทวีตในทวีตของเขาจริงๆมันถึงจะเกิดปัญหานะครับคือช่วงนั้นเนี่ยเขาทวีตออกมาว่า เขาจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทวีตปึ้งออกมาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ หลังจากนั้นแป๊บเดียวเงินดอลลาร์ก็ร่วงกระจุยแล้วก็ทองคำมันก็ดีด อันนี้คือผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่า Twitter มันไม่ได้ออก จากของโดนัลด์ทรัมป์ตรงๆของเขาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแค่การปั่นกระแสข่าวแค่นั้นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังในประเด็นนี้นะครับ ทีนี้ผลกระทบมันจะรุนแรงหนักขึ้นไปอีกถ้าสมมุติว่ามีการตอบโต้จากทางการจีนกลับมานะครับก็ ตัวนี้ยังจะเป็นข่าวที่จะต้องคอยเงี่ยหูฟังในสัปดาห์หน้านะครับว่าแนวโน้มมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตลาดขานรับกับข่าวนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือเขาก็จะเอาข่าวนี้มาเล่นแทนนะครับก็คือ ถ้า ออกมาในแง่ร้ายทองคำมันก็จะดีดหรือดอลลาร์มันก็จะร่วงอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วพอ ถัดไปก็จะกลับมาคืนดีกันใหม่มีการคุยเจรจา มันก็จะทำให้ตลาดมันพลิกกลับทางไปอีกทางหนึ่งดังนั้นช่วงนี้ผมมองว่า ในตลาดทองคำอ่ะมันแค่รอข่าวที่จะเข้ามากระตุ้นในในตลาดแค่นั้นเอง คือตอนนี้ Market Maker ยังมองหาข่าวหลักๆ ที่จะเอามาใช้ในการกระตุ้นตลาดยังไม่ได้นะครับทำให้ราคาทองคำมันขยับตัวเป็น sideway อยู่นะครับ ทีนี้ในอีกประเด็นหนึ่งถ้า จะดูเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากข่าวในตารางก็จะมีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการผ่อนปลนการล็อกดาวน์ทั้งของทางอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับ การผ่อนปลนการล็อกดาวน์มันหมายความว่ามันทำให้ ภาคธุรกิจสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ มันก็จะไปส่งผลดีต่อตลาดหุ้นนะครับ ก็คือ การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมันจะมีมากขึ้นนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้น อันนี้เนี่ยข่าวนี้เนี่ยมันจะทำให้ทองคำมันราคาร่วงลงได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับงั้นถ้าเพื่อนๆที่เป็น day trader นะครับ ก็ถ้าจะดูปัจจัยที่กระทบกับทองคำรายวันก็น่าจะติดตามในประเด็นนี้ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการทำ Unlimited คิว อี ของทางเฟดนะครับ ก็เท่าที่ติดตามข่าวมาในช่วงวันหยุดเนี่ยก็จะมีแค่เรื่องนี้นะครับ ก็คือเฟดจะลด ปริมาณการซื้อสินทรัพย์ในตลาดลงนะครับ จาก แปดพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันเนี่ยก็จะเหลือ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับ ในสัปดาห์สัปดาห์หน้าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ทีนี้ ตัวที่จะส่งผลในระยะยาวกับตัว คิว อี แล้วก็ทิศทางของเงินดอลลาร์โดยตรงเนี่ยก็จะไป ดูคำแถลงการของคุณพาเวลนะครับ เพื่อนๆต้องติดตามข่าวตัวนี้ก็คือในวันพุธที่ สิบสาม ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มนะครับ ก็คุณพาเวลแกก็จะออกมาแถลงการหลักๆ ก็ยังไม่ได้มี หัวข้อที่ชัดเจนว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าตัว ตัวเลขในสัปดาห์หน้าที่ทางอเมริกาเขาจะประกาศออกมามันจะมีตัวเลขที่สำคัญอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ ตัวดัชนีผู้บริโภคนะครับ ซี พี ไอ นะครับ Consumer Price Index แล้วก็ตัว Core พี พี ไอ นะครับ Producer Price Index นะครับ ก็จะมี สอง ตัวนี้ ซึ่ง ก็ในประเด็นที่คุณพาเวลแกจะพูดถึงก็คงเป็นประเด็นหลักๆตัวนี้ แล้วก็อาจจะไปโยงถึงการทำมาตรการ คิว อี ต่อเนื่องหรือของเขาด้วยหรือเปล่านะครับ ในคำแถลงการของคุณพาเวลเนี่ยนะครับ มันก็ มันจะไปส่งผลกระทบโดยตรงต่อสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปกระทบกับทองคำเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆดูในปัจจัยนี้เพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่กราฟกันเลยนะครับ ใน ในกราฟ Time Frame Daily นะครับ ก็ ผมขีดเส้นสีฟ้าเอาไว้ให้เพื่อนๆสองเส้นตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่าพฤติกรรมราคาของทองคำตัวนี้มันขยับ เป็น sideway นะครับ แต่ว่าเป็น sideway ที่มีกรอบแคบลงเรื่อยๆนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเป็น sideway ในสัปดาห์ก่อนหน้าก็เป็น sideway ในสัปดาห์หน้าเป็นอะไรที่เราจะต้องจับตามองนะครับว่ารูปแบบของ wedge pattern เนี่ยมันจะแคบลงได้ถึงไหนนะครับ ดังนั้นในลักษณะของการเคลื่อนที่ราคาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อแนะนำโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่งกับทองคำในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เลือกทิศทางนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้มีข่าวมากระตุ้นในตลาดอะไรเนี่ย มันจะขยับเป็น sideway แคบลงแคบลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการที่เราจะไปเปิด order sell หรือ buy ในช่วงพฤติกรรมของราคาในตลาดที่เป็นแบบนี้เนี่ย ถือว่ามีความเสี่ยง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็เหมือนกับเล่นหัวเล่นก้อยอะครับ มันถ้ามันถูกมันก็ดีไป ถ้ามันผิดมันก็แย่ ดังนั้น ถ้าในสัปดาห์หน้าเพื่อนเพื่อนๆยังเห็นราคามันขยับเป็นแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าให้อดใจรอก่อนนะครับ ให้มันมีการ breakout กันซะก่อนว่าจะ breakout ออกไปฝั่งข้างบนนะครับ หรือ breakout ลงมาฝั่งข้างล่างนะครับ แนวรับแนวต้านในสัปดาห์หน้านะครับ ผมเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวแนวต้านให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอีกสองตัวก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง กับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นตัวเลขเดิมที่อยู่ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ แนวรับผมเอาไว้ที่เดิมนะครับ ส่วนตัวแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นแนวรับโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นแนวต้านโดยธรรมชาติอยู่แล้วฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็อาจจะขอใช้เวลาในการอธิบายพฤติกรรมของกราฟที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เพื่อนๆ พอใช้เป็นแนวทางได้นะครับว่าการ break out ตัว wedge pattern ในลักษณะแบบไหนที่เราควรที่จะ follow buy หรือเราควรที่จะประมาณการได้ว่ามันจะเกิดการกลับตัวแทนนะครับ โอเค ทีนี้ผมขยับ time frame ลงไปที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับถ้าสมมติทองคำมีการ break out ขึ้นไปข้างบนได้จริงๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขา break out แล้วก็ไปชนแนวต้านข้างบนเนี่ย ให้เพื่อนๆดู price action ที่เกิดข้างบนนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคามันโดน reject แล้วก็ทิ้งแท่งเทียนไว้ที่เป็นไส้ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ให้ให้ follow buy นะครับ เพราะว่าราคามันโดน reject จากนักลงทุนนะครับ มันจะทำให้มีโอกาสที่มันจะกลับตัวเป็นขาลงได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขา break out ขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ย มันมีการค่อยๆขยับปรับฐานแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ย โอกาสที่มันจะไปต่อมันจะมีได้มากกว่านั้น time frame ที่ควรจะใช้ในการตัดสินใจพฤติกรรมของราคาในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็แนะนำให้ดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมงจะเป็น time frame ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แต่บางครั้งการ break out แล้วก็การ retest เพื่อที่จะไปต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบนี้ก็มีนะครับ ก็คือ break out ปุ๊บขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ อาจจะเหวี่ยงลงมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ มาชนแนวรับข้างล่างนะครับ แล้วค่อยๆปรับฐาน แล้วก็ไปต่ออย่างนี้ก็มีนะครับฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย ดูการปรับฐานแล้วก็เอาตัวพวก indicator ที่เป็น oscillator indicator มาช่วยในการตัดสินใจด้วยนะครับ มันจะทำให้เรา สามารถที่จะเทรดได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้คือในกรณีที่มัน break out ข้างบนนะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีมาราคามีการ break out ข้างล่างลงมานะครับ มาชนแนวรับข้างล่างเนี่ย มันก็จะเกิดพฤติกรรมราคาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ จะมีการไล่ย้อนกลับไปใหม่นะครับ แล้วก็โดยปกติการ follow sell ของเราเนี่ย ก็ หลายคนก็อาจจะใช้เป็นแนวต้านแรกนะครับ ที่เขาเพิ่งทะลุมาในการเปิด sell เพื่อที่จะ follow trend ขาลงนะครับ แต่ในบางครั้งมันการ retest มันจะไม่ได้ retest ในโซนประมาณแถวนี้นะครับ มันจะไป retest ที่ลึกกว่านะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นโซนแถวนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยลงต่อนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น ในช่วงเวลาที่จะถึงเนี่ยการ break out สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวังก็คือ false break นะครับ false break out เนี่ย มันตอบได้ลำบากมากเลยว่าอันไหนจะเป็น false breakout หรือไม่เป็น false breakout นะครับ แต่โดยปกติ false breakout ก็คือ อ่ามันจะทิ้งแท่งเทียนไว้เป็นไส้ยาวๆนะครับ อย่างถ้าเราดูข้อมูลใน ย้อนหลังก็อาจจะเป็นอย่างตัวนี้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็คือ false breakout ทิ้งไส้แท่งเทียนไว้ยาวๆนะครับ ถ้าขยายภาพให้ชัดๆก็จะ เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ไอ้แท่งสีเขียวๆเนี่ยนะครับ โดยปกติถ้าเราเห็นแท่งเทียนในลักษณะนี้เนี่ยมันจะส่อสัญญาณให้ให้เห็นถึงการกลับตัวในระยะสั้นหรือในระยะในระยะกลาง ก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ก็โดยปกติแล้วถ้าเราดูความยาวของไส้แท่งเทียนในลักษณะที่เป็น false breakout อย่างนี้เนี่ย ตัวแท่งเทียนเนี่ยปกติมันก็จะประมาณ หนึ่งในสามนะครับ ของความยาวแท่งเทียนทั้งหมดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูประมาณอย่างนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัวเทียน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีไส้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ในสัปดาห์หน้า ก็คงต้องติดตามนะครับ เพราะว่า พฤติกรรมราคาทองคำยังไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเรารอได้ก็แนะนำให้รอไปก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันในสัปดาห์หน้าว่า ทองคำมันจะไปทางไหนนะครับ ผมเองผมก็ลุ้นเพราะผมก็รอจังหวะที่จะเปิดเซลล์ข้างบนเหมือนกันนะครับ ข้างบนที่ผมเล็งๆเอาไว้แถวนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ